สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน megahouse นะครับ งานตัวนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Dragon Ball GALS นะครับ ก็คือจะเป็นการเอาตัวละครสาวๆในเรื่อง Dragon Ball นะครับ มาทำเป็นโมเดล figure นะครับสำหรับงาน Dragon Ball GALS นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ 2 ตัวด้วยกันนะครับ เป็น Android หมายเลข 18 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 กับเวอร์ชั่นที่ 3 นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ 4 นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับผม ด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นรูปใสๆเลยครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของงานนี้เลยครับ จะเป็นกล่องใสนะครับ มีพลาสติกใสอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ Dragon Ball Z นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์แมวทองนะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ของกล่องตัวนี้ก็จะเป็นรูปดาวนะครับ นี่เนี่ยมีดาว อันนี้เป็นชื่องานนะครับ Dragon Ball GALS นะครับ อันนี้จะเป็นรูปของ Android หมายเลข 18 นะครับ อันนี้ก็เป็น Android หมายเลข 18 นะครับ เวอร์ชันที่ 4 นะครับผม เป็นงาน megahouse นะครับผมตัวนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างของกล่องนี่จะเป็นชื่องานเหมือนเดิมครับ ด้านบน Dragon Ball GALS นะครับ Girl Figure from Dragon Ball Series นะครับ ก็เป็นตัวละครหญิงจากเรื่อง Dragon Ball นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปในมุมต่างๆของ figure นะครับนี่อันนี้จะเป็น Android หมายเลข 18 นะครับผมตัวนี้จะเป็นด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นชื่องานเลยครับ GALS Series นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นรูปต่างๆนะครับ รูปมุมต่างๆของ figure เนาะตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของกล่องนะครับ ด้านล่างนะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับผม ด้านข้างด้านนี้ก็จะเป็นรูปโมเดลเต็มตัวเลยนะครับ โอ้ขอบอกว่าสวยงามมากครับ หน้าสวยจริงๆหมายเลข 18 นะครับส่วนนี้จะเป็นด้านบนครับผมนี่ด้านบนก็จะเป็นตัวเดิมเลยครับ Dragon Ball GALS นะครับ Girl Figure from Dragon Ball Series นะครับอันนี้จะเป็นใสๆนะครับตรงนี้นะ แล้วก็ชื่อ Android หมายเลข 18 เวอร์ชันที่ 4 นะครับผม มาเรามาแกะกันเลยนี่เปิดออกมาแล้วนะครับ ก็เป็นพลาสติกกล่องใสอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ดึงกล่องออกมาเลย แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ตัวโมเดลจะอยู่ในพลาสติกใสอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ด้านข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะด้านข้างอีกด้านนึงนะครับผม นี่ นะครับผมแกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพลาสติกคลุมอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฐานมี2ส่วนด้วยกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดของฐานกันก่อนนะครับผมฐานนี้จะเป็นฐานใสเลยนะครับ ตรงนี้ด้านบนนะครับ จะมีมองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลง สัญลักษณ์ไว้ ลงชื่องานไว้นะครับ megahouse นะครับ ปี 2019 นะครับ อันนี้ Made in China นะ แล้วก็มีสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์สิ มีการใส่ชื่อ Dragon Ball ไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Dragon Ball นะครับ ตัวนี้เป็นสกรีนนะครับ เป็นสกรีนลงไปใน พลาสติกฐานพลาสติกเลยนะครับ เนี่ยเป็นสกรีนเลยนะครับ ฐานก็เป็นฐานใสใหญ่เลยนะครับ นี้ นี่ประมาณนี้นะครับ เรามาดูตัวโมเดลกันเลยนะครับ ตัวโมเดลนี้ต้องบอกเลยครับว่างานของ megahouse นี่ครับ แต่ละตัวนี้เขาลงสีสวยๆทั้งนั้นครับ คัดมาแล้ว การลงสีนี่ กินขาดครับ <laughs> สวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดำนี่เขาก็จะดำสนิทเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น ถุงเท้าเหลืองนะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นเหลืองเข้มนะครับ ดูสีผิวครับ สีผิวนี่จะออกสีผิวนวลๆจริงๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นกางเกงครับผม นี่กางเกงก็จะมีการลงสีเล่นไฮไลท์นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นม่วง ดำนะครับ อันนี้นี่ครับ ออกจะเป็นแบบเงาๆมีมิตินะครับดูดิ นี่ครับ ลงสีนี่สวยจริงๆ งาน megahouse นะครับ นี่ ราคาก็แรงนะครับ แรงตามคุณภาพงานนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยครับ ลงสีก็ลงสีละเอียดดีจริงๆครับ สวยงามมาก นี่ครับ ดูกางเกงกันซะก่อนนะ แล้วก็เสื้อก็จะเป็นสีดำนะครับ เนี่ยดำสนิทเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น เสื้อนะครับ แขนเสื้อเห็นไหมครับ ก็จะมีไล่สีไฮไลท์ มันจะไม่ขาวเลยครับ มันจะออกเป็นควันๆนะ สีควันๆ แต่จริงๆมันจะเป็นสีดำนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ นี่ขาวแล้วก็จะมีไล่ดำด้วยตรงนี้นะครับ นี่ครับ ผิวเนื้อก็แบบโอ้โห สวยจริงๆครับ ผิว สีผิว นี่ผมก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ นี่ครับ ทำออกมาเป็นเส้นเป็นเส้นเลยนะครับ หน้าครับ โอ้โห หน้า Android หมายเลข 18 นี่สวยมาก แต่หน้าก็จะไม่เหมือนในมังงะนะครับ ก็จะปั้นออกมาเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของงานนี้คือปั้นออกมาให้หน้าสวยเลย แต่หน้ามันจะไม่เหมือนกับในมังงะเลยนะครับ อันนี้ นี่ครับ โอ้โห หน้านี่แบบคมมากครับ โอ้โห นี่ก็สีผิวเนาะ นี่ดูผิวดูผิวซะก่อน ดูผิวนะครับ ดูผิวนะครับ ด้านหลังนะครับผมเนี่ย ผมก็จะมีไฮไลท์ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ปลายทองเนาะ อ่อนๆมาแล้วก็ไล่มาเข้มนะครับ ตรงนี้ สวยจริงๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากเนาะ เอาฐานมาประกอบกันแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นลอยๆอยู่เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ ดูสวยจริงๆครับสี ลงสีสวยจริงๆนี่ครับผม ตัวนี้ก็ เน้นๆเลยครับว่าลงสีสวยครับตัวนี้ลงสีสวยจริงๆนะครับผมไม่เสียชื่อของงาน megahouse เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมเอา Android หมายเลข 18 นะครับ เวอร์ชัน2 กับเวอร์ชันที่ 3 นะครับ มายืนเทียบกันให้ชมนะครับ ครับผมตัวนี้จะเป็น Android หมายเลข 18 นะครับ เป็นเวอร์ชั่นที่ 2 นะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูลักษณะการลงสีของกางเกงครับผม โอ้โห มันเป็นเงาๆขึ้นมาแบบสวยมากครับ สีผิวตัวนี้จะเหมือนผิวจะเหมือนมากกว่านะครับ นี่สีผิวจะเหมือนกว่า แต่อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ สีผิวคนละแบบกันนะ ครับผมตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ 3 นะครับผมนี่ครับ ก็เหมือนเดิมครับแหมการลงสีเห็นไหมครับ มันจะไม่เป็นสีเดียวกันไปเลยทีเดียวนะครับนี่มันจะมีลงไฮไลท์ด้วยนะครับกางเกงทั้งกางเกงทั้งเสื้อนะครับ โอ้โห นี่ครับ สังเกตผมนะครับ ผมนี่จะเป็นเส้นเป็นเส้นทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ สวยงามนะครับแหมเหมาะแก่การเก็บนะครับ ใครชอบสายสาวๆนะครับ เก็บงานนี้ได้นะครับ เพราะรายละเอียดเขาดีจริงๆครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวอร์ชั่นที่ 1 นะครับ เดี๋ยวจะเอามายืนเทียบกันให้ชมนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม สุดท้ายนี้ครับผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ